4 เหตุผลว่าทำไมถึงต้อง Hoops Thailand ข้อแรกนะคะที่ Hoops Thailand มีสินค้าบาสเกตบอลให้เลือกครบครัน ทุกอย่างที่คนเล่นบาสต้องการ ข้อ 2 ค่ะที่ Hoops Thailand มีบริการที่ยอดเยี่ยมทั้งก่อนการขายและก็หลังการขาย ข้อ 3 นะคะ พนักงานของพวกเราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในสินค้า พนักงานได้รับการอบรมเป็นพิเศษจากนักกีฬาของเรา ข้อที่ 4 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน อยากจะลองรองเท้า Hoops Thailand ก็มีสาขาให้บริการมากมาย หรือจะยิ่งสะดวกเข้าไปอีกลูกค้าสามารถสั่งออนไลน์จัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ โค้ดส่วนลดประจำเดือนกุมภาพันธ์ 23HSFU ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันพี่เดก็อยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เช้านี้นะคะเราตื่นมาค่ะ พร้อมกับเห็นการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการของ luka Doncic นักกีฬาคนใหม่ของทีม LA Lakers นะคะ ร่วมกับล็อบพาลิงกาค่ะ GM แล้วก็รองประธานฝ่ายบาสของทางทีม LA Lakers ค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีหลายเรื่องที่มันน่าสนใจมาก และตูก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะเจาะลึกไปใน detail ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะกับ 6 เรื่องที่น่าสนใจค่ะ ในการให้สัมภาษณ์ press conference ของ luka Doncic ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะคลิกลิงก์นะคะที่ product tag เนี่ยค่ะที่เราแปะไว้ให้เพื่อนๆคลิกลิงก์ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปที่ Shopee นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตูนแปะ product tag ไว้ให้เลย หรือว่าจะเลือกซื้อสินค้าอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แค่นี้เองก็เป็นการสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนแล้วค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยค่ะเอมิเน่
สิ่งแรกนะครับที่ฟัง luka ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าตัวของเขาเนี่ยทำใจลำบากมากๆนะครับเขาบอกเลยว่าครั้งแรกที่เขาเห็นข่าวเนี่ยเขากำลังจะเข้านอนแล้วนะครับพอเห็นปุ๊บก็ยังคงรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นวันที่1เมษายนหรือเปล่าเป็น
อืม
April Fool's Day หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่นะครับมันคือเรื่องจริงเขาบอกว่าช่วง48ชั่วโมงแรกนะครับช่วง2วันแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาวนานราวกับเป็น1เดือนของตัวเขาเลยแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาอยู่กับ LA Lakers ได้มีโอกาสลงเล่นที่นี่และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านี่คือ Lakers นะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปเนี่ยนะครับ LA Lakers ถือว่าได้นักกีฬาที่เข้ามาช่วงที่นักกีฬาเล่นมีประสบการณ์ผ่านไปแล้วในระยะหนึ่งแล้วก็ยังมีเวลาที่จะใช้งานนะครับอีกเพียบว่าจะเป็นอย่างวิลเชมเบอร์เลนคาริมอับดูลจาบาเราก็เห็นมาแล้วหรือว่าจะเป็นอย่างชาคิลโอนิลนะครับพาวกาซอลแอนโทนีเดวิสก็ใช่และล่าสุดก็คือ luka Doncic ครับชื่อก่อนหน้านี้ที่พูดออกมาเนี่ยคว้าแชมป์ให้กับทางทีมได้ทั้งสิ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อืม
luka จะสามารถทำได้หรือเปล่ามากไปกว่านั้นพอถูกสื่อถามว่าตัวของเขามีอะไรที่จะต้องพิสูจน์อีกหรือเปล่าตัวของ luka ก็ได้บอกสั้นๆชัดเจนเลยนะครับว่าการที่มาอยู่กับ LA Lakers เนี่ยต้องพาทีมคว้าแชมป์สถานเดียวนี่คือ Lakers นะ
อืม
มีอย่างอื่นไม่ได้ครับนอกจากการคว้าแชมป์อย่างเดียวและพร้อมกับตอบคำถามกับสื่อเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับว่า ตัวของเขาเนี่ยจำ moment ที่โคบี้ไบรอันมาแซวเขาได้ในปี 2019 ตอนนั้นนะเขากำลังจะส่งเข้าแล้วเขาก็ได้ยินใครพูดภาษาสโลวีเนียใส่เขา
อือฮึ
อาจจะเป็นการหยอกเป็นการล้ออะไรเราก็ไม่แน่ใจจน luka ต้องหันไปดูพอหันไปปุ๊บเท่านั้นเนี่ยแหละครับสะดุ้งเลยเพราะว่านั่นคือโคบี้ไบรอัน เขาบอกเลยนะครับว่าเขาอยากเหลือเกินที่จะให้โคบี้แล้วก็จีจี้ลูกสาวเนี่ยยังอยู่ที่นี่ได้เห็นว่าตัวของเขาเนี่ยได้มาอยู่กับ LA Lakers แล้วนะก่อนที่สุดท้ายจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งใหม่ครั้งนี้และก็มีความสุขที่ได้มาอยู่กับ LA Lakers ครับ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ตอนที่ตูนเห็นการเทรดเนี่ยสักพักหนึ่งพอเวลาได้ตกตะกอนอะไรสักนิดนึงแล้วอะยังรู้สึกเลยว่า หรือว่าเป็นเพราะโคบี้เนี่ยจะแจงแบบว่าเอา luka มาอยู่กับทีมให้ได้เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อเลยค่ะจากโคบี้มา lebron แล้วก็จาก lebron เนี่ยมาอยู่กับ luka ทีนี้เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะคะ ตอนแรกค่ะที่มีข่าวนี้ออกมาการเทรดเนี่ยว่าไม่มีใครรู้เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็น AD ไม่ว่าจะเป็น lebron หรือว่าจะเป็นตัว luka เอง คือตอนแรกเราทั้งสองคนยังคิดว่าแบบ lebron ต้องรู้สินะ lebron ต้องรู้มันเป็นไปได้ยังไงที่ lebron เจมส์ไม่รู้
จริง
แต่พอเราได้ฟังล็อบพลิงกาพูดแล้วนะคะ ก็เชื่อจริง ๆ ว่าการเทรดครั้งนี้ค่ะ ไม่มีใครรู้เรื่องเลยนะคะ การเทรดครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นเพราะว่าความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกันจริง ๆ การพูดคุยกันระหว่าง GM แล้วก็เจ้าของทีมของทีมทั้งสองทีมเท่านั้นค่ะ ย้อนกลับไปค่ะ เรื่องนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อ 3-4 อาทิตย์ก่อนหน้านี้ในร้านกาแฟทั้งร็อบพลิงกาแล้วก็นิโก้แฮร์ริสันค่ะ มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการเทรดนะคะของ luka แล้วก็ AD เนี่ยแหละค่ะ ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมานานนะคะร็อบเป็นเอเจนต์ให้กับโคบี้ค่ะ ส่วนนิโก้นะคะย้อนกลับไปเนี่ยก็เป็นผู้บริหารของทางไนกี้ทั้งสองคนคือเบื้องหลังค่ะที่ทำให้โคบี้ย้ายจากค่าย Adidas มาไนกี้เนี่ยแหละค่ะ ทั้งคู่บินร่วมกันไปทั่วโลกเลยนะคะเขาทำงานด้วยกันค่ะ เกี่ยวกับโคบี้แล้วก็ไนกี้เนี่ยแหละค่ะ ทั้งคู่ให้ความสัมพันธ์ในการพูดคุยกันแล้วก็เชื่อใจกันค่ะ เรื่องนี้ไม่มีใครรับรู้จริงๆค่ะ นอกจากเขาทั้งสองคนแล้วก็เจ้าของทีมของทั้งสองทีม และตุงก็เชื่อค่ะที่นิโก้เลือกที่จะคุยกับร็อบพลิงกาเลือกที่จะคุยกับทาง LA Lakers แค่เป็นทีมเดียวเท่านั้น เพราะว่าเขาไว้ใจค่ะว่าร็อบพลิงกาจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วก็จัดการเรื่องนี้แบบเป็นมืออาชีพแบบสูงสุดเลยค่ะ
เราไปต่อที่เรื่องที่3นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนั่นคือความเป็นมืออาชีพของ luka เมื่อถูกสื่อถามนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจของฝ่ายบริหาร Dallas Mavericks ที่เทรดตัวของเขามาอยู่กับ LA Lakers ตัวของ luka ก็ได้บอกนะครับว่าอันนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจของฝ่ายบริหารเขาไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วก็ไม่ขอคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นสื่อก็ยังถามต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาว่าเป็นไปได้ไหมว่าคนของ
อือฮึ
luka ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนหรือว่าจะเป็น
อือฮึ
เอเจนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับไปส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้ทางทีมบริหารของ Dallas Mavericks รู้สึกว่าตัวของ luka เนี่ยไม่พร้อมที่จะต่อสัญญากับทางทีม
อืม
เหมือนไม่อยากจะอยู่กับทีม Dallas Mavericks ต่อไปสัญญาของ luka นี่คือ5ปี 345 ล้านเหรียญนะครับเป็น Super Max Contract Extension ที่มหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่ตัวของเขากำลังจะมีโอกาสเซ็นในช่วงปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้ luka เนี่ยตอบทันทีเลยนะครับว่าไม่มีอย่างแน่นอน ไม่มีคนของฝ่ายเขาเนี่ยไปส่งสัญญาณอะไรแบบนั้น เรื่องนี้เนี่ยตัดออกไปได้เลย จริงๆแล้วอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่า luka มีสิทธิ์ที่จะต่อสัญญาออกไป 5 ปี 345 ล้านเหรียญ อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาฉบับเดียวที่ทาง Dallas Mavericks จะสามารถให้ได้ เป็นทีมเดียวที่จะสามารถให้ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเทรดมาอยู่กับ LA Lakers สิทธิ์นั้นจะหมดไปทันที LA Lakers มีสิทธิ์ที่จะให้สัญญามากที่สุดกับ luka นะครับก็คือ 30% max contract ครับ 4 ปี 229 ล้านเหรียญสำหรับนักกีฬาที่มีประสบการณ์ในลีก 7-9 ปีนะครับนี่คือมากที่สุดที่จะให้ได้พูดง่ายๆพูดสั้นๆว่าเงินของ luka เนี่ยหายไปวัดเดียวนะครับ 116 ล้านเหรียญ เอาตัวเลขกลมๆเลย 116 ล้านเหรียญ แล้ว on top เข้าไปอีกนะครับ ในรัฐเท็กซัสเนี่ย ตัวของ luka ไม่ต้องเสีย income tax นะครับ แต่พอย้ายมาอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย ก็โดนตรงนั้นเข้าไปด้วย มันยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ แคลิฟอร์เนียนี่แตกต่างกับรัฐเท็กซัสมาก หลังจากนี้ครับเราต้องมารอติดตามชมกันนะครับว่าทาง luka เนี่ยเขาจะตกลงสัญญาต่อกับ LA Lakers แบบไหน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย หลายๆคนนะครับคอมเมนต์เข้ามา
อืมค่ะ
กังวลว่า luka เนี่ยจะไม่ต่อสัญญากับ LA Lakers อยากจะบอกตรงนี้นะครับว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าการที่เขาได้มาอยู่กับทีม LA Lakers เนี่ย มันเป็นโอกาสที่หลายต่อหลายคนอยากจะมาอยู่เป็นทีมที่ดีเป็นทีมระดับตำนาน และทุกอย่างเนี่ยเหมือนมี luka เป็นแกนหลักแบบนี้ เรามั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยครับว่าเขาน่าจะต่อสัญญากับทางทีมออกไป คนระดับซูเปอร์สตาร์อย่าง luka นะครับมาอยู่กับทีม LA Lakers ทีมที่ เหมือนเป็นแบรนด์ดังระดับโลกอ่ะคือเห็นยังไงเห็นโลโก้ luka เนี่ยมันคือระดับประวัติศาสตร์จริงๆนะครับแม้แต่ตัวของร็อบพลิงกาเองเนี่ยนะครับเขายังออกมาบอกเลยว่าเขาเห็น luka เนี่ย และทำให้เขาสะท้อนนึกถึงโคบีไบรอันมันน้อยคนมากๆนะครับที่จะเล่นบาสไปด้วยความสุขเล่นไปด้วยรอยยิ้มแต่แฝงไปด้วยความเป็นเพชฌฆาตอันนี้เนี่ยเขาเห็นในโคบี้มาและครั้งนี้เนี่ยเขาก็มาได้ตัว luka ไปร่วมทีมนะครับสิ่งนี้เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ร็อบเขาเห็น มาไปกว่านั้นนะครับเขายังเห็นด้วยว่า เด็กทั่วทั้งโลกเนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เมืองจีนนะครับบาร์เซโลนาบูโนสไอเรสซิดนีย์ใส่เสื้อสีเหลืองทองหรือว่าโลโก้ของ lakers เนี่ยในเบอร์ 77 เขาเห็นแบบนี้เลยนี่คือความมีอิทธิพลของ luka ในการย้ายมาอยู่กับ LA Lakers นี่คือสิ่งที่ทางร็อบพลิงกาเขาออกมาบอก
ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยไม่เกินจริงเลยนะคะเอมิเน่ตอนนี้เนี่ยก็อยากได้เสื้อ luka แบบจะทนไม่ไหวแล้วค่ะ
จริงครับ
เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปค่ะ เรื่องที่ 4 นะคะ การเล่นร่วมกันกับ lebron เจมส์ค่ะ และก็ความสัมพันธ์กับโค้ชอย่างเจเจเรดดิกนะคะ แน่นอนค่ะ เรื่อง lebron เจมส์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางสื่อต้องถาม luka ค่ะ และ luka ก็ตอบนะคะ ว่าเหมือนฝันที่เป็นจริงเลยค่ะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยดู lebron เจมส์มาโดยตลอดค่ะ คราวนี้แหละเขาก็จะได้ซ้อมค่ะ ได้เล่นได้เรียนรู้จริงๆกับ lebron เจมส์มันเป็นอะไรที่เขาตัวเขาเองตื่นเต้นแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเหลือเชื่อมากๆเลยนะคะ และเขาก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าทางเขาแล้วก็ lebron เจมส์จะทำให้เพื่อนๆร่วมทีมคนอื่นนะมีการเล่นที่ดีขึ้นด้วย IQ ของเขาทั้งสองคนค่ะ พร้อมกับบอกด้วยนะคะ ว่าทันทีที่เห็นข่าวการเทรดค่ะ lebron เจมส์ก็โทรหาเขาเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากค่ะ เพราะว่าตัว lebron เจมส์เองเนี่ยก็ยังรู้อยู่ค่ะว่า luka เนี่ยยังคงช็อกอยู่ ตัว luka เองดีใจมากที่ lebron เจมส์โทรหานะคะ lebron เจมส์ support แล้วก็ยินดีที่จะต้อนรับเขาเข้าสู่ทีม LA Lakers ในส่วนของโค้ชอย่าง JJ Redick ค่ะที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับ luka มานะคะเล่นร่วมกันนะ13 เกมเท่านั้นค่ะ luka แซวก่อนเลยค่ะว่าตอนนั้นที่เล่นร่วมกัน JJ แทบจะขยับตัวไม่ไหวแล้วค่ะเรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของสื่อได้เยอะเลยนะคะพร้อมกับบอกด้วยค่ะว่าตัวเขาเคารพแล้วก็นับถือ JJ มากเลยนะคะยกตัวอย่างบอกสื่อว่าตัวของเขาเองไม่เคยไปออกพอดแคสต์ที่ไหนเลยนะแต่ว่าออกพอดแคสต์กับ JJ ถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวค่ะและปิดท้ายด้วยค่ะว่าตัวเขาเองตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้มาเล่นภายใต้การโค้ชของ JJ ตุนเชื่อเหลือเกินนะคะทั้ง lebron เจมส์ luka แล้วก็ JJ ทั้ง 3 คนนี้เจลติดกันได้ไม่ยากแน่นอนเลยแล้วก็ทีนี้ค่ะมิเน่มันก็มีความกังวลแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆเลยว่า luka เองเป็นนักกีฬาที่ต้องการบอลอยู่ในมือถึงจะสร้างสรรค์ play ได้ lebron เจมส์เองก็เป็นนักกีฬาที่ต้องการบอลอยู่ในมือถึงจะสร้างสรรค์ play ได้เพื่อนๆบอกว่าบอลในสนามมีแค่ลูกเดียวในส่วนนี้เอมิได้คิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะว่าทั้งคู่เนี่ยจะแบ่งเบาภาระการเล่นหรือว่าจะแชร์ role กันอย่างไรบ้าง
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ว่า lebron เจมส์ไปอยู่ทีมไหนก็แล้วแต่นะครับพอไปอยู่ทีมที่อีกฝ่ายหนึ่งมีคนถือบอลด้วยเนี่ยก็จะมักจะเจอปัญหาเรื่อง
อืม
topic แบบนี้ ย้อนกลับไปเราเคยเห็น lebron กับไครีนะครับก็ยังออกมาได้ดีพาทีมไปจนถึงแชมป์หรือว่า
อืม
luka จะไปเล่นกับไครีเองเนี่ยสุดท้ายก็เจลกันลงตัวทั้งสองคนก็พาทีมเข้าสู่ NBA Finals ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินนะครับว่าด้วยศักยภาพด้วย IQ ที่ทั้งสองคนมียังไงเขาทั้งสองคนจะต้องจูนกันติดครับหาความลงตัวแล้วก็ทำให้ทีมดีขึ้นอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะโดยส่วนตัวของตูนเองเนี่ยตูนยังชอบด้วยซ้ำเลยนะคะที่ luka มาแล้วก็แบ่งเบาภาระของ lebron เจมส์น่าจะช่วยยืดอายุการใช้งานอายุการเล่นของ lebron เจมส์ไปได้อีกด้วยซ้ำค่ะ
ทีนี้เราไปต่อที่เรื่องที่ 5 นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนั่นคือการเดินหน้าของ LA Lakers ต่อไปหลังจากนี้ครับ ในจุดนี้ร็อบ พาลินกาเป็นคนตอบเองเลยนะครับ เขาบอกว่าร็อบเนี่ยจะสร้างทีม ให้มันลงตัวกับการโค้ชของ
อืม
JJ Redick ให้ตรงกับประสิทธิภาพในการโค้ชของ JJ Redick มากที่สุดครับ จะมีการพูดคุยกันตลอดภายใต้การนำทีมของ luka ต่อไปในอนาคตเนี่ยแหละครับ แน่นอนว่าเขารู้ดีนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยหลายๆ คนบรรดาสื่อหรือว่าจะเป็นแฟนก็ตามเนี่ยต้องการที่จะเห็น Big Move ในการหาผู้เล่นตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วแหละว่า lakers ต้องการผู้เล่นตัวใหญ่ตำแหน่งเซนเตอร์ตำแหน่ง 5 นี่แหละ แต่ร็อบเองเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนนะครับว่าในตลาดการเทรดตอนนี้เนี่ยผู้เล่นตัวใหญ่มันค่อนข้างน้อย มันค่อนข้าง dry เขาใช้คำว่า
ค่ะ
dry ตลาดมันค่อนข้างแห้งมากเลย ถ้าเกิดต้องการคาดหวังจะเป็น big move จะเป็น big name เนี่ย เขาบอกว่ามันอาจจะต้องไปดูในช่วงปิดฤดูกาลหรือเปล่าแต่พอพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าร็อบเองเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ
อืม
เราต้องมาติดตามชมกันต่อส่วนตัวยังเชื่อว่าทางทีมก็รู้ดีว่าปัญหาคืออะไร เขาจะต้องหาให้ได้ครับ แต่อาจจะไม่ได้เสีย สิทธิ์รับหรือว่าเสียอะไรที่มันหนักหน่วงจนเกินไป หานักกีฬาเข้ามา ทีนี้พอสื่อเขาได้ยินแบบนี้เขาก็ถามต่อไปนะครับว่า แล้วตัวร็อบเองเนี่ยเขารู้สึกยังไงว่าเซนเตอร์ในปัจจุบันต้องการจะเอามาร่วมทีมเนี่ยอยากจะให้มีลักษณะแบบไหน ร็อบเขาก็พูดกว้างๆนะครับโดยการเอาฐานของ LA Lakers เป็นหลักที่มีการนำทีมโดย luka แบบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าจะต้องเป็นนักกีฬาตัวใหญ่ที่สารพัดประโยชน์ อาจจะยิงได้อาจจะสลับตัวประกบได้ดีอะไรแบบนี้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ร็อบเขาออกมาบอก แล้วก็มีการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวที่ดีนะครับมีความทุ่มเทในการต่อสู้ในสนาม มีความตั้งใจในการซ้อม และที่สำคัญจะต้องมีการเคลื่อนที่แล้วก็ปิดแต้มปากห่วงได้ดี เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือสไตล์ที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวกับ luka มากที่สุดครับนี่คือสิ่งที่ทาง ร็อบพริงกาเขาออกมาบอก พร้อมกับปิดท้ายด้วยว่ามันค่อนข้างยาก
ค่ะ
ที่จะหานักกีฬาแบบนี้
อืม
แต่พวกเขาก็ผ่านมาหลายต่อหลายครั้งแล้วไอ้เรื่องยากๆเนี่ยแต่สุดท้ายก็เชื่อเหลือเกินว่าจะต้องหาทางแล้วก็เอามาได้จริงๆพอฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็มามองดูในตลาดว่าณเวลาตอนนี้เนี่ย
ส่งใครเข้าประกวดบ้างคะ
ใช่ส่งใครเข้าประกวดใช่ไหมครับ ก่อนเส้นตายการเทรดเนี่ยในเวลานี้นะครับส่วนตัวก็มองมีนักกีฬาอย่างนิโคลัสแคลกสันของบรุกลินเนสเนี่ยคนนี้เนี่ยถือว่า ช่วงอายุเขาค่อนข้างดีนะ 25-26 ปิดแต้มปากห่วงก็ดีทุกคนเห็นกันชัดเจนนะครับตั้งแต่ที่เล่นกับ
อืม
KD ที่บรุกลินเนสละแล้วก็มีการตั้งใจในการเล่นเกมรับการเคลื่อนตัวที่ดี อันนี้น่าสนใจ คนต่อไปคือ Miles Turner Miles Turner เนี่ยอายุ 28 กำลัง peak มาก แถมยิง 3 คะแนนได้ดีกว่านิโคลัสแคลกสตันช่วยเกมรับก็ดี มีการเล่น pick and roll หลากหลายมาก อันนี้ก็ตรงกับสิ่งที่ร็อบเขาออกมาบอกก่อนหน้านี้ choice ต่อไปนะครับก็จะมีอย่างมิเชลโรบินสันหรือว่าจะเป็นอย่างโรเบิร์ตวิลเลียมสองคนนี้ในเกมรับแน่น แล้วก็มีการปิดแต้มปากห่วงที่ดีเล่นเกมรับดีจริงๆ ช่วย rebound ช่วยบล็อกได้ดีสบายๆเลย แต่ปัญหาของ 2 คนนี้ก็คือสภาพร่างกาย ที่มักจะจบลงด้วยอาการบาดเจ็บ แล้วก็ต้องเบรกหลายต่อหลายเกม อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทาง LA Lakers ก็จะต้องพิจารณาด้วยว่ามันคุ้มหรือเปล่า ถ้าเกิดจะเอามา คนต่อไปนะครับอีกคนหนึ่งก็ยกให้คลินต์คาเพลล่าอันนี้ก็ค่อนข้างเข้ากับสิ่งที่ร็อบเขาพูดมาตะกี้นะคือมีการเคลื่อนที่ที่ดีเล่น pick and roll รอปิดแต้มปากห่วงช่วยเกมรับ เพราะว่าเราเห็นหลายต่อหลายครั้งนะครับเทรยังเนี่ยโยนไปรอบๆปากห่วงคลินต์คาเพลล่าเนี่ยปิด ยัดห่วงสบายๆหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ปิดแต้มได้ดีมากๆ แต่ปัญหาของคลินต์คาเพลล่าก็คืออายุเลข 3 ละ
ค่ะ
เราก็ยังไม่แน่ใจว่า LA Lakers ต้องการจะเอานักกีฬาที่อายุเลข 3 เข้ามาหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ และอีกคนหนึ่งครับที่มีชื่อที่พวกเราได้ยินชื่อมาโดยตลอดเลยพอพูดถึงผู้เล่นตัวใหญ่ที่
อา
lakers สนใจนั่นคือ Walker Kessler แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางยูทาห์แจ๊สเนี่ยจะเรียกร้องอะไรเยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดมันเยอะมากเนี่ย lakers ก็ไม่ไหวครับ
NBA ส่งชื่อเสนอเยอะมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็มารอติดตามชมกันนะคะ ว่าในท้ายที่สุดแล้ว LA Lakers จะสามารถหาผู้เล่นตัวใหญ่ในตำแหน่งเซนเตอร์คนไหนเข้ามาร่วมทีมได้บ้าง ทีนี้เราขยับไปที่เรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องที่ 6 แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แฟนๆถามมาเยอะมากค่ะ NBA ว่าเมื่อไหร่นะคะ luka จะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้หลังจากที่เจ็บน่องไปตั้งแต่เกมวันคริสต์มาสค่ะ ในส่วนนี้ร็อบก็บอกเลยค่ะว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ luka จะมีลงซ้อม 5 on 5 กับทางทีมนะคะ แล้วก็ประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งค่ะด้วยโปรโตคอลระวังสำหรับนักกีฬาที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บและถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ดี luka รู้สึกดี แล้วก็มั่นใจเขาก็จะลงสนามได้เร็วที่สุดเลยค่ะ ในส่วนของ luka เขาก็ตอบเสริมค่ะ ว่านี่เป็นครั้งแรกในอาชีพเลยนะคะ ที่เขาให้เวลากับการพักฟื้นถึง 100% แบบนี้ค่ะ ครั้งก่อนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะกลับมาเร็วไปหน่อยค่ะเพราะว่าอยากเล่นนะคะแล้วก็มันยังไม่ค่อยหาย 100% เท่าไหร่เลยค่ะสำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสภาพร่างกายของเขานะคะ luka บอกเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นแรงกระตุ้นแล้วก็บอกว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะแต่ก็ดีใจที่ได้รับการกระตุ้นแบบนี้แล้วก็มาอยู่ในหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์แบบนี้ค่ะจะเป็นแรงกระตุ้นระยะยาวให้กับตัวเขาเลยโหปากหวานจริงนะ luka เนี่ย
ไหนๆก็พูดถึง luka แล้วนะครับ เรามาฟังความสุดยอดของ luka กันอีกสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปปิดท้ายด้วยการสิ่งที่ร็อบเขาออกมาบอก
ค่ะ
ตัวของ luka เนี่ยนะครับคือ1ใน 2 ผู้เล่นในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ 10,000 แต้ม 3,000 rebound 3,000 assist ได้ในช่วง 400 เกมแรกในชีวิต อีกคนหนึ่งที่ทำได้ในประวัติศาสตร์คือออสการ์โรเบิร์ตสันนะครับและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทำได้แบบนี้อีก มากไปกว่านั้น luka เนี่ยถือว่าเป็น1ใน 2 คนเท่านั้นนะครับก่อนอายุ 26 ปี ที่สามารถทำ triple double ได้ถึง 117 ครั้ง อีกคนหนึ่งก็แน่นอนครับก็คือออสการ์โรเบิร์ตสันเช่นเดียวกัน หายากมากๆนะครับความครบเครื่องขนาดนี้ ทีนี้เราไปดูในส่วนของ Play Off กันต่อนะครับจนถึงตอนนี้ตัวของ luka ลงสนามใน Play Off ทั้งหมด 50 เกม ค่าเฉลี่ยเนี่ยสูงส่งมากๆครับเฉลี่ย 30.9 แต้ม 9.4 rebound แล้วก็ 8 assist ถือว่าเป็นคนเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่มีผลงานระดับอย่างน้อย 30 แต้ม 9 rebound กับ 8 assist ได้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มาไปกว่านั้นค่าเฉลี่ยในการทำแต้ม ถือว่าเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับเป็นรองเพียงแค่ไมเคิลจอร์แดนเพียงคนเดียว
อืม
นี่คือความสุดยอดของ luka ปิดท้ายกันที่ร็อบพลิงกาครับเขาบอกเลยว่าการที่ได้ luka มาเนี่ยมันเหมือนเป็นของขวัญเลยนะครับ การที่เขาได้นักกีฬาในวัย
ค่ะ
25 ปียังไม่ถึง 26 ปีเนี่ยแล้วก็มีผลงานระดับ top 3 ของ Universe ในจักรวาลนี้เลยนี่คือโอ้โหอวยมากเลยนะ top 3 ใน Universe เลย
มันก็เป็นอย่างที่เราพูดไม่เกินจริงเลยจริงๆ
อันนี้คือสิ่งที่ร็อบเขาบอกมันทำให้การสร้างทีมเหมือนมีแกนหลักครับแล้วสร้างทีมรอบๆตัวของ luka เนี่ยจะทำได้แบบนี้ไปอีกเป็น 10 ปีเป็น decade เลยนี่คือสิ่งที่ตัวของร็อบเขาออกมาบอก และสุดท้ายครับเขาบอกเลยว่าเนี่ยแม้ว่าอยู่บนเวทีแบบนี้เนี่ย เขาจะเห็นว่า luka เนี่ยอาจจะดูเงียบๆอาจจะดูไม่ค่อยพูด อาจจะดูแบบสบายๆแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพออยู่ในสนามปุ๊บเนี่ยพอปลดปล่อยความเป็นตัวตนของ luka ออกมาจริงๆเนี่ยทุกคนรู้ดีว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแฟนๆใน crypto.com เนี่ยจะได้เห็นแบบนี้ทุกวันทุกคืนเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ร็อบเขาออกมาบอก และก็เจ้าตัวของร็อบเองเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขาก็ตื่นเต้นแทบจะรอไม่ไหวเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ออกมาพูดในวันนี้ครับ
โอ้โหแฟน lakers อย่างตูนเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะมิเน่และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็ก้าวเข้าสู่ยุคของ luka นะคะนี่คือการเริ่มต้นค่ะของยุคของ luka ในชุดยูนิฟอร์มของ LA Lakers อย่างเป็นทางการแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆฟัง Press Conference จบหมดแล้วเนี่ยค่ะวันนี้เรามาเจาะลึกกันใน detail กันด้วยค่ะคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ NBA คือจีเดของเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รอไม่ไหวเหมือนกัน